เกิดอะไรขึ้นบ้างครับในเกมมิรามาเกมที่ ยี่สิบสี่ เกมสุดท้ายของกลุ่ม Yellow ครับ
อืมเกิดอะไรขึ้นเราก็ฟาร์มที่เมืองประจำแล้วครับ แล้วเราก็ move เปิดวงหนึ่งมาเป็นภารกิจเป็นกลางวง เราก็จะ move ไปกลางวง เพื่อที่เราจะเอาแต้มปิดไก่ครับ แต่ว่ากลางวงภารกิจมีทีมโซนไว้อยู่เราก็แต่ timing นั้นวงประกบพอดีเป็นวงสองตบกลับมาเราเลยเลือกวนกลับมาโซนที่ position ในบ้านเหลืองไซมาตินครับ แล้วก็อยู่วงไปเรื่อยๆก็ยิงเก็บ kill ได้บ้างนิดหน่อย แล้วก็พอวงหกเป็นตึกเหลืองใหญ่ฝั่งตรงข้ามเราต้อง fight กันแล้วต้องต้องหลุดวงครับ เราก็รอปิดตรงนั้นแล้วก็รอวนขึ้นไปเล่นสายบนเพื่อปิดปิดทีมที่อยู่สายบนครับพอเป็นวงสุดท้ายที่เหลือ สอง ทีม เราต้องตัดสินใจว่าถ้าเราอยากได้ไก่เราต้องข้ามเพื่อไปปิดเขา เพราะว่าถ้าเราวงบีบเราจะเป็น position ที่โดน snipe ยิงฟรีก่อนเราอาจจะปิดไก่ไม่ได้ แต่เราก็เลยตัดสินใจ set smoke แล้ววนข้ามไปตีครับแต่ว่าพอเราข้ามไปตีแล้วเราก็แพ้ fight ครับก็เลยทำให้จบไปที่สองครับ
แล้วความรู้สึกณตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ความรู้สึกก็รู้สึกผิดหวังครับ ผิดหวังในตัวเองแล้วก็ในโดยรวมครับในผลงานทีมที่ทำออกมาได้ไม่ดีพอครับ แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้โทษเพื่อนร่วมทีมเยอะขนาดนั้นเพราะว่าเพื่อนร่วมทีมเขาก็เข้าใจกันดีว่าเราเล่นเราเล่นแผนที่เราคุยกันไว้แล้ว แต่เราจะเลือกตีมากกว่า ก็พยายามเล่นเซตตีเซตตีเซตตีตามที่เราถนัด แต่ว่าเรา fight ไม่ชนะเองครับ เราไป fight เราเราแพ้เองครับ ก็เลยทำให้เราไม่ค่อยมีแต้มก็ประมาณนั้นครับ แล้วก็ขอฝากขอโทษแฟนๆคลับแวมไพร์ด้วยนะครับที่ตามเชียร์ตามแบบเป็นความหวังหรืออย่างเงี้ยแบบเป็นทีมความหวังแบบหวังสูงอะไรเงี้ยพวกผมขอโทษด้วยครับที่ผมทำผลงานได้ไม่ดีแล้วตกรอบไปครับ